ไม่โสดก็แซ่บได้ค่ะ นางเอกยิ้มสวยสาดออร่าท้าแดดฉลองวัย 34 ปี ผ่านพ้นวันเกิดอายุครบรอบ 34 ปีไปหมาดๆค่ะ สำหรับนางเอกยิ้มสวยมิ้นท์พิชญา ที่ชีวิตช่วงนี้แฮปปี้เวอร์ lucky in game แถมยัง lucky in love งานในวงการก็รุ่งงานธุรกิจก็ปังไปด้วยสวยค่ะ ส่วนเรื่องหัวใจก็มีหนุ่มมาดูแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดมิ้นท์พิชญาได้ควงคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล และงานนี้ไปทะเลทั้งทีสาวมิ้นท์ก็ไม่พลาดเสิร์ฟความแซ่บจัดเต็มชุดว่ายน้ำสาดออร่าท้าแดด พร้อมแคปชั่นว่าอากาศร้อนไหม ขอบอกเลยว่าอากาศที่ว่าร้อน ยังสู้ปรอทแตก สู้ความแซ่บของสาวมิ้นท์ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ